สิ่งหนึ่งที่เจ๊กิมมองเห็นในตัวของผู้ชายฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะเขาจะพยายามทำอะไรด้วยตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานประเภทไหนก็ตามงานช่างงานบ้านงานอะไรก็ตามแต่เหตุผลเนี่ยก็เป็นเพราะว่าค่าช่างค่าแรงที่เนี่ยแพงมากค่ะทุกคน อย่างของที่นิวซีแลนด์เนี่ยประมาณ1,000กว่าบาท 1,200 1,500นะคะ ดังนั้นน่ะมาตินจึงทำเองได้เกือบทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานช่างงาน fix งานซ่อมงานสร้างอะไรก็ตามแต่นะคะ โดยเฉพาะวันนี้นะคะ เราสั่งซื้อที่กั้นไอตัวเจ้าเวก้าเมื่อกี้อะค่ะไอตัวไก่น้อยเมื่อกี้นั่นแหละ ไม่รู้จะเรียกไก่หรือนกดีนะคะ นางจะชอบเข้ามาบ้านถ้าเวลาเราเปิดประตูจ้า คุณพ่อคุณแม่มาตินก็เลยสั่งอันใหม่มา ลูกชายก็เลยเป็นคนเซตให้นะคะ ติดตั้งให้นะนี่ นางก็อธิบายนู่นนั่นนี่ วิธีการใช้เอ่ยทำยังไงนี่
Drag it to that one. Click it in, right? And then whatever you do, do not, Mum, overextend it so you can see. Slowly. That's its limit there, sort of thing. And then that's.
เป็นไงล่ะ อวสานนางเวก้าแล้วจ้ะ
Come on.